สวัสดีค่ะ Emcee Pinrat พิธีกร สาม ภาษาค่ะ วันนี้นะคะปิ่นพาทุกคนมาอยู่ที่งาน Chatrium Grand Bangkok Wedding Open House ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยปิ่นไม่ได้มานำเดินหน้าที่พิธีกรนะคะ แต่ว่ามาออกบูธค่ะ แนะนำนายพิธี สาม ภาษานะคะ แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ของปิ่นค่ะ กับการเป็น Wedding Sequence Organizer นะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่หนิงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หนิงแห่ง His and Her ค่ะ Professional Wedding Planner นะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นพี่หนิงก็อุ่นใจ
His and Her Wedding Planner ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ เจ้าสาวแค่รู้วันอย่างเดียวพอว่าจะแต่งวันไหนนะคะนอกนั้นหนิงจัดการให้หมดเลยช่างภาพโรงแรมช่างแต่งหน้าใดๆ
อืม อือหือ
คิดอะไรไม่ออกบอกหนิง
ใช่ดูแลตลอดมืออาชีพนะคะ ลองได้เลย
ค่ะ
His and Her Wedding ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
Emcee Pinrat ก็ต้องขอขอบคุณทางชาเทียมแกรนนะคะ โดยเฉพาะทีม Wedding พี่โรสมาก ๆ เลยที่ชวนปิ่นมาออกงานดี ๆ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ